สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง Vanguard J กันอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาทำมหากาพย์ การ์ดเทพเอกใช้เล่นกันนะครับ เราจะทำตั้งแต่ภาคแรกเลยก็คือภาคของเซนโดไอจิพระเอกคนแรกในเรื่องของแวนการ์ดกันนะครับ เอาล่ะ <laughs> วันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีการ์ดพระเอกคนไหนที่ผมไม่ได้เตรียมมาก็โทษทีนะฮะ เราจะมาทำแบบว่าพระเอกแล้วก็คนที่พระเอกสู้ด้วย แล้วก็เหตุการณ์สำคัญในการเล่าช่วงในแวนการ์ดกัน โอเค ตอนนี้นะครับเราจะโฟกัสกันที่ภาคแรกก่อน ซึ่งภาคแรกก็คือ ดี เอ็น อ่ะ จริงๆพระเอกมันไม่ใช่ ดี เอ็น หรอก การ์ด clan แรกที่พระเอกใช้ก็คือเซนโดไอจิเขาใช้เป็นรอยัลพาลาดินครับ ซึ่งบัตเตอร์เบดเนี่ยมันมันหาผมหามาไม่ได้จริงๆ ก็เลยเอาเป็นเนี่ยนะกันนะ ตัวนี้ ยังไงตัวนี้เนี่ย นักปราชญ์ผู้นำทางไซนอน ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่มีบทบาทสำคัญในภาคแวนการ์ดวีเลยทีเดียว ในการสู้กับยานาฮิเคียว อ่ะ ก็ไอจีเนี่ยเอามาซูเรียคอ <laughs> เออไม่ใช่ซูเรียคอ โอเคเอาเถอะสมมติว่าไอจีเป็นบัตเตอร์เบดแล้วกันนะ โอเค ปึ๊บ เอาสมมติบัตเตอร์เบด ก็ นี่นะครับ คือตอนแรกอะ deck ที่พระเอกใช้คือรอยัลพาลาดิน นี่ รอยัลพาลาดินนะครับ ภายหลังไอจีเปลี่ยนไปใช้เป็นโกพาลาดินแทนนะ เมื่อกี้เห็นโทรศัพท์อีกเครื่องนึงไม่ต้องไม่ต้องคิดเลยมาก อ่าโอเค มา เราจะมาเล่ากันเลยดีกว่า คือจุดเริ่มแรกของเรื่องแวนการ์ดเนี่ย ไอจิเนี่ยเป็นเด็กธรรมดาธรรมดาครับ เป็นเด็กอ่อนแอที่โดนเพื่อนแกล้งในโรงเรียน และเขาได้พบกับไคคุง ผู้ใช้ deck รอยัลพาลาดิน ไคคุงได้ให้บัสเตอร์เบดกับเขา จนมาเป็นร่างอวตารของเขาจนถึงภาคตอนจบ ซึ่งตอนใกล้ๆจบเนี่ย ไอจิเองก็ได้สู้กับเลน เลนเนี่ยใช้ deck ชาโดว์พาลาดินครับผม แต่ว่าอันนี้ผมหามาไม่ได้นะ มันยาก <laughs> หายาก หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเค แล้วไอจิเขาก็สามารถเอาชนะมาได้ครับผม นะ ส่วนนี้ก็คือร่างอวตารของไคคุงครับ เป็นร่างอวตารอันที่สองของเขา ก็คือ Dragonic Overlord ดี เอ็น ซึ่งในการ์ตูนเนี่ย เขาบอกว่าเป็นร่างอวตารที่เป็นการพัฒนาขั้นสุดท้ายของ Overlord นะ คือต้องขอบอกเลยนะครับว่า ไอจิกับไคเนี่ย คู่เนี้ยคือไอจิเขาอยากสู้กับไคมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ตอนแรกเลย ซึ่งในเรื่องภาคแรกเนี่ย ผมว่าเป็นเนื้อเรื่องที่สนุกมากนะ เพราะมันไม่ได้มีอะไรมากมาย เหมือนในปัจจุบันนะ อะไรเวอร์วังอลังการก็ไม่รู้ อืม แล้วในตอนจบของภาคแรกเนี่ย ตอนที่ หกสิบห้า เขาก็ได้สู้กันนะครับผม เอาละครับ มาในเรื่องที่สองก็คือเนื้อเรื่องของโกพาลาดินและนารุคามิกันเลย ในภาคนี้นะครับ ไอจิจะใช้เป็นราชสีห์เพื่อร้อนบรอนเอเซลเป็นร่างอวตารของเขา และมีร่างพัฒนาต่อไปคือพาราติน่าเอเซล นะฮะ ในภาคนี้นะครับ เป็นในเรื่องที่กล่าวถึงว่าไอจิเนี่ยสูญเสียรอยัลพาลาดิน คางิโร่ แล้วก็ Shadow Paladin ไป ซึ่งในเหตุการณ์เนี่ยจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเองนะครับผมหรือคนที่ดูมาก็ต่อเลยต่อเลยโอเค จริงๆเนี่ยไอจิมีเกาโมด้วยนะเกาโมที่เพิ่งได้มา ไม่ไม่ใช่คาโมนี้นะอันนี้เป็นภาคสาม แต่ผมเอามาดูเฉยๆ คือในภาคนี้เนี่ยไอจิสูญเสีย Royal Paladin ไปและพยายามจะตามหาความจริงเกี่ยวกับการ์ดของตัวเองว่ามันหายไปยังไงหายไปได้ยังไงและเขาก็ได้ไปได้ นี่บอลเอเซลมานะครับผมได้บอลเอเซลมา โอเคในภาคนี้นะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการ Limit Break ไม่เหมือนภาคแรกนะฮะที่เป็นการใช้ skill ธรรมดา คือ Limit Break เนี่ยต้องขอบอกกันว่า skill ของมันเนี่ยเป็น skill ที่สามารถใช้ได้ เมื่อเรามีสี่ damage หรือมากกว่า อย่างอย่าง อันนี้เนี่ยนี่เอเซ่ดากอนอันนี้ไม่มี Limit Break นะอืมแต่ว่าเป็น clan ของคามุยที่ใช้ค่อนข้างเก่าแล้วครับแต่ว่ามันนานแล้วนะ โอเคครับ เราดูภาคสามกันเลยดีกว่า ในภาคสามนะครับไอจิใช้ clan Gold Paladin เหมือนเดิมแต่ว่าเป็น Gold Paladin ที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงคือได้รับพลังของ Royal Paladin เข้ามาเป็น Gold Paladin รูปแบบใหม่ที่เขาเรียกกันว่า Liberator นะฮะ ไอจิก็จะมี Buster Blade Liberator นะแต่ผมไม่สามารถหาได้นะมันมันนานเกินไปฮะ นี่นะที่ผมมีก็เป็น Liberator เขี้ยวหมาป่าเกาโม คือตอนนี้นะครับเป็นเรื่องที่มีลิงโจ๊กเกอร์เข้ามาพัวพัน เกาโมเองก็เป็นหนึ่งในร่างอวตารของไอจิที่ใช้ด้วยเหมือนกัน <laughs> โอ้โหโทษทีฮะกล้องจะหล่นกล้องจะหล่นนะโอเค โอเคครับมาดูต่อดีกว่าโอเคนี่นะเกาโมฟึบซึ่งเกาโมเนี่ยเขาก็จะมีร่างพัฒนาของตัวเองนะครับอยู่สอง อยู่ร่างหนึ่ง ตอนแรกเนี่ยเกาโมเขาเป็น อัศวินหมาป่าเกาโมธรรมดาแต่ว่าตอนนี้เขามาอยู่ย้ายเป็น Gold Paladin แล้วก็จะเป็น Liberator เขี้ยวหมาป่าเกาโม ไอจิเนี่ยใช้สู้กับนาโอกิเป็น Roving Sword Reverse นะครับผม เกาโมเนี่ยก็มีร่างวิวัฒนาการด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นตัวนี้ เป็น Liberator แห่งเขี้ยวลำแสงเกาโม Exceed นะครับผมแล้วก็มีอีก art หนึ่งเกาโมอีกร่างหนึ่งนี่ก็ร่างเดียวกันนะ skill เหมือนกันแต่ว่าคนละ art ส่วนไคคุงนะครับเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งไคคุงเนี่ยเขาจะใช้เป็น ดาวดิกเนสเซนแดนนะครับนี่ตัวนี้ เนสเซนแดนเองก็จะมีร่างวิวัฒนาการด้วยนะครับ ไคคุงเนี่ยหลังจากเขาเห็นได้การได้เห็นว่าการต่อสู้ของไคกับไอจิแล้วเนี่ยเขาก็แบบเข้าด้านมืดเออเข้าด้านมืดอะไรอย่างนั้นนั่นเอง นะเข้าด้านมืดไปเข้าด้านมืดมาก็ไปเล่นลิงโจ๊กเกอร์นะครับลิงโจ๊กเกอร์ ก็ <laughs> ก็เล่นไปเล่นมานะฮะเขากลับมาเล่นคังเยโร่ก็จะมี นี่เป็นร่างอวตารตัวใหม่ของเขา Dragonic Overlord The Rebirth เข้าสู่เรื่องภาคสี่ครับ โอเคครับ ภาคสี่เนี่ย ไอจิจะหายตัวไปนะ ไอจิเขาจะหายตัวไปครับผม ก็ไม่รู้ว่าเขาหายไปยังไงเนาะ ในในเรื่องมันก็จะมีบอกเอาเอง ก็ให้ลองไปดูกันนะครับ ไคคุงเนี่ยเขาอยากจะตามหาความจริงกับเรื่องนี้ เขาเลยรวบรวมพรรคพวก และไปสู้สู้ไปสู้มาเนี่ยศัตรูสำคัญเรื่องนี้ก็คือนี่ เอ่อโอลิเวเร่กายานะฮะ เขาเป็นคนใช้โกพลินต่อจากไอจินะครับผมร่างอวตารเขาก็จะเป็นนี่ Liberator เพลิงสีครามเพอร์ซิวัลแล้วก็มี Legion ในภาคนี้เนี่ย สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือการ Legion นะครับ ส่วนภาคสามเนี่ย สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือการ break ride และ cross break ride นะครับ ใน clan ภาคสามเนี่ยจะมีอะไรมากมายอย่างเช่นว่า Link Joker ที่เป็น clan แบบคนเล่นเยอะมากนะในตอนนั้น นะในภาคสี่ก็จะเป็นการ Legion ซึ่ง Percival เนี่ยก็จะมีร่างอัปเกรดด้วยนั่นก็คือ Liberator แห่ง เพอร์ซิครามนะฮะ Prominent Glare นะกับอัลโกเบลของเขา แน่นอนครับไคคุงก็มีเหมือนกันอ๋อตัวทีตัวทีในเรื่องภาคสี่เนี่ยไคคุงก็จะเปลี่ยนไปเล่น clan Royal Paladin ครับ คือ Buster Blade Seeker นะฮะ ครับ แต่พอเขาเล่น Buster Blade Seeker ได้ไม่นานเนี่ย คือแบบมันมันค่อนข้างแบบแพ้แพ้บ่อยไงเออ อะไรอย่างนี้เขาเลยเปลี่ยนไปเล่นคางฮิโร่นะฮะ ซึ่งร่างอวตารของเขาตอนนั้นก็คือนี่เลย มังกรแหนะ Vortex Dragonil แล้วก็มังกรแหนะ Whirlwind Dragon นะฮะ พอเขาเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยท้ายภาคเขาจะเปลี่ยนไปเล่นเป็น Dalek Overlord The Great จบในภาคสี่ครับ ต่อมานะฮะก็คือภาคห้าซึ่งภาคห้าเนี่ยจะเป็นยุคของการใช้เกรดสีนะฮะก็คือการ stride นั่นเอง นี่นะฮะก็คือ deck ของพระเอกภาคห้า Gear Chronicle อืม นี่นะครับ เออผมลืมบอกไป ในในเรื่องภาคสองเนี่ย คนที่ใช้ Royal Paladin ก็มีนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ไอจิเขาคือ นี่ ไดโกครับ เป็นไดโกอันนี้คือแซงโทริกะนะ ผมไม่สามารถหาแซงโทริกะร่างธรรมดามาได้ ก็เนี่ยหามาได้แต่ร่างเกรดสีก็ถือซะว่าเป็นแซงโทริกะแล้วกันนะ และนี่นะครับ นี่ก็คือการ stride ครั้งแรกของเกียร์ นี่เกรดสี่นะครับ ของเกียร์คอนิเคิลใบแรกเลยนะ นะครับ จากนั้นในเรื่องเนี่ยก็มามาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ก็ไปภาค V ซะแล้วนะ deck ที่พระเอกใช้ตอนนี้นะครับ ก็จะมีคนแรกคือเซนโดไอจิ รอยัลพาลิน และโกพลาดิน คนต่อมานะครับคือไคโชติกิ ไคคุงเนี่ยในช่วงในเรื่องภาคสี่เขาจะเป็นคนที่ว่าจัดการ อ่าตัวร้ายตัวร้ายภาคนี้ก็คือไอจินะฮะ ก็ก็ถือว่าเขาเป็นคนนำเดินในเรื่องก็เป็นพระเอกเนาะ แล้วต่อมานะครับคือภาคห้า ภาคห้าก็คือชินโดโคโน และตัวที่เขาใช้ก็คือโคโนเจ็ตดราก้อนนะฮะ ซึ่งโคโนเนี่ย เขาก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ จนเป็นโคโนเจ็ตดราก้อนแซ่เอ้ยยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ตอนนี้เป็น G อยู่ ตอนนี้ยัง G อยู่นะครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็จะเป็นโคโนเจ็ตดราก้อน Z เอง โคโน่เนี่ยเขาก็มีร่างพัฒนาหลายร่างเหมือนกันนะครับ ในร่างเกรดสี่ มีทั้งเน็กเทส เกียร์เน็ก แล้วก็เกียร์กูวี่ ไหนจะมีโคโน่ไวเซอร์อีก เรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยครับ ซึ่งในเรื่องต่อจากนี้นะครับ ก็เป็นในเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง G Guardian G Guardian เนี่ยก็จะเป็นเกรดสี่ที่สามารถใช้ป้องกันได้นะครับผม นี่นะฮะ ก็เราก็มีตัวอย่าง G Guardian ให้ดูสักใบนะฮะ นี่ก็คือ G Guardian นะครับผม นี่ G Guardian โอเคครับ ก่อนที่จะจากกันไป นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ นี่นะครับ คือวิวัฒนาการร่างสุดท้ายของโคโนเจ็ตดราก้อนนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ นี่ดูนะ โคโน นี่นี่ เพราะว่าโคโนแซดเนี่ย ผมว่ามันเหมือนแบบเกียร์เน็กมากกว่า เอ๊ยยังไงเดี๋ยว โคโนแซดมันเป็นสีขาวอะ ตัวเราตัวโคโนเนี่ย ตอนนี้จะเป็นสีน้ำเงินใช่ไหม พอเสร็จแล้วโคโนจะกลายเป็นสีขาว ฟึบ สีขาวเลยแบบมันเท่มาก แล้วก็จะเป็นโคโนไวเซอร์เฮริเทจที่สามารถข้าม turn ได้นะฮะ เกรดสีเขาก็จะเป็นสีขาวเหมือนกัน ตัวร้ายในภาคสุดท้ายอ่ะ ก็คือกีเซ่ครับ ซึ่งกีเซ่เนี่ยก็จะออกมาอีกไม่นานนะครับผม เออผมลืมพูดถึงตัวนี้ได้ไงเนี่ย อันนี้ก็คือโคโน่เหมือนกัน เขาคือโคโนดันครับผม นี่ โอเคครับ บ๊ายบาย